หมู่บ้านหลินอันยามเช้าสงบเงียบไป๋หลงชายหนุ่มผู้มีแววตาเฉียบคมกำลังฝึกกระบี่อย่างคล่องแคล่วริมลำธารกระบี่คู่กาย เมฆาเงิน สะท้อนแสงแดดระยิบระยับราวกับประกายดาว เสียงกระพือปีกของนกพิราบสื่อสารดังขึ้นไป๋หลงรับจดหมายด้วยมือที่มั่นคงเปิดอ่านข้อความด้วยสีหน้าเคร่งเครียดอาจารย์ของเขาถูกคนลึกลับลักพาตัวไป ไป๋หลงเก็บกระบี่คู่ใจใส่ฝักอย่างรวดเร็วตัดสินใจออกเดินทางมุ่งหน้าสู่หุบเขามังกรดำตามที่จดหมายบอกใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ระหว่างทางที่เต็มไปด้วยฝุ่นและอันตรายไป๋หลงปะทะกับกลุ่มโจรที่ดักปล้นแต่ด้วยฝีมือกระบี่ที่เฉียบคมและไหวพริบเขาสามารถเอาชนะและหลบหนีมาได้อย่างหวุดหวิด ไป๋หลงมาถึงหุบเขามังกรดำบรรยากาศวังเวง และน่ากลัวลมพัดผ่านใบไม้แห้งส่งเสียงกรอบแกรบเขาเดินอย่างระมัดระวังมองซ้ายขวาอย่างไม่วางใจ ไป๋หลงพบถ้ำลึกลับที่ซ่อนอยู่หลังม่านน้ำตกเขาจุดคบไฟจากกองฟืนใกล้ๆแล้วเริ่มสำรวจภายในถ้ำอย่างกล้าหาญ ภายในถ้ำมืดมิดและเงียบสงัดไป๋หลงเดินตามทางไปเรื่อยๆแสงจากคบไฟส่องสว่างเพียงเล็กน้อยจนกระทั่งเขาพบห้องโถงขนาดใหญ่ที่ปลายทาง อาจารย์ของไป๋หลงนั่งอยู่บนแท่นกลางห้องในสภาพอิดโรยและมีบาดแผลตามร่างกาย ไป๋หลงรีบเข้าไปหาอาจารย์ด้วยความเป็นห่วงอาจารย์ท่านเป็นอะไรไปใครทำร้ายท่าน อาจารย์เล่าด้วยน้ำเสียงอ่อนแรงว่าเขาถูกคนลึกลับจับตัวมาและถูกบังคับให้เปิดเผยความลับของสำนักแต่เขาไม่ยอมบอก ไป๋หลงพยายามพาอาจารย์ลุกขึ้นเพื่อพาหนีแต่ท่านอ่อนแรงเกินกว่าจะขยับตัวได้ ข้าไปไม่ไหวแล้วหลงเอ๋อ อาจารย์พูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาร่างกายของท่านสั่นเทา อาจารย์ไป๋หลงร้องไห้ด้วยความเสียใจน้ำตาไหลอาบแก้ม เจ้าต้องเข้มแข็งนะ อาจารย์กระซิบบอกแก้แค้นให้ข้าและปกป้องสำนักเมฆขาว อาจารย์สิ้นใจในอ้อมกอดของไป๋หลงเขาฝังร่างท่านไว้ในถ้ำอย่างทนุถนอม ไป๋หลงออกจากถ้ำด้วยความแค้นที่สุมอกเขาจะต้องตามหาคนร้ายและแก้แค้นให้กับอาจารย์ให้ได้ ไป๋หลงสำรวจรอบๆหุบเขาอย่างละเอียดหวังว่าจะพบเบาะแสหรือร่องรอยของคนร้าย เขาพบกระท่อมหลังเล็กๆที่ซ่อนอยู่หลังพุ่มไม้หนาทึบจึงตัดสินใจเข้าไปดู ในกระท่อมรกและว่างเปล่าแต่ไป๋หลงพบกล่องไม้ใบหนึ่งซ่อนอยู่ใต้เตียง ภายในกล่องมีสมุดบันทึกเล่มหนึ่งไป๋หลงเปิดอ่านด้วยความหวังว่าจะพบเบาะแสบางอย่าง สมุดบันทึกเป็นของนักเดินทางที่เคยมาสำรวจหุบเขามังกรดำเมื่อหลายปีก่อน ในบันทึกกล่าวถึงกลุ่มโจรลึกลับชื่อพยัคฆ์ดำที่ซ่อนตัวอยู่ในหุบเขาแห่งนี้ ไป๋หลงคิดว่ากลุ่มโจรนี้อาจเป็นคนร้ายเขาตัดสินใจออกตามหาพวกมันเพื่อล้างแค้นให้กับอาจารย์ ไป๋หลงเดินตามเส้นทางในบันทึกมุ่งหน้าสู่ส่วนลึกของหุบเขาที่เต็มไปด้วยอันตราย เขาพบทางแยกเลือกเดินไปทางซ้ายตามที่บันทึกบอกเส้นทางเริ่มแคบและลาดชันขึ้นเรื่อยๆ ไปหลงปีนขึ้นหน้าผาสูงชันอย่างระมัดระวังเมื่อขึ้นไปถึงยอดเขาเห็นค่ายกลขนาดใหญ่ตั้งอยู่เบื้องล่าง นี่ต้องเป็นฐานของพยัคฆ์ดำแน่ ไปหลงคิดในใจ เขาแอบเข้าไปในค่ายอย่างเงียบเชียบเห็นโจรหลายคนกำลังดื่มสุราและฉลองกันอย่างสนุกสนาน ชายร่างใหญ่สักรูปพยัคฆ์ดำนั่งอยู่บนบัลลังก์ไม้ นั่นคือหัวหน้าโจรพยัคฆ์ดำ ท่านหัวหน้ามีคนบุกเข้ามา โจรคนหนึ่งวิ่งเข้ามารายงานด้วยท่าทีตื่นตระหนก จับมันมาให้ได้ หัวหน้าโจรสั่งเสียงกร้าวดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความโหดเหี้ยม ไปหลงจับกระบี่ในมือเตรียมพร้อมรับมือกับศัตรูที่กำลังจะมาถึงเขาจะต้องล้างแค้น ให้อาจารย์และปกป้องสำนักให้ได้ กลุ่มโจรพยัคฆ์ดำกรูกันเข้ามาล้อมไปหลงพวกมันมีจำนวนมากกว่าและดูแข็งแกร่งแต่ไปหลงไม่หวั่นไหว การต่อสู้เริ่มขึ้นไปหลงใช้กระบี่ฟาดฟันโจรอย่างคล่องแคล่วกระบี่มะเขาเงินวาดลวดลายสวยงามและรุนแรง โจรล้มลงทีละคนแต่ก็ยังมีโจรอีกมากมายที่เข้ามาแทนที่ไปหลงเริ่มรู้สึกเหนื่อยล้า หัวหน้าโจรพยัคฆ์ดำมองดูการต่อสู้อย่างพึงพอใจ เจ้าหนุ่มนี่ฝีมือไม่เลวแต่ไม่มีทางสู้กับพวกเราได้หรอก ไปหลงกัดฟันสู้ต่อเขาไม่ยอมแพ้เขาจะต้องเอาชนะให้ได้ ไปหลงใช้กระบวนท่ามังเกรินฟ้ากระบี่ของเขาพุ่งเข้าใส่โจรหลายคนพร้อมกันพวกมันล้มลงกองกับพื้น หัวหน้าโจรพยัคฆ์ดำเห็นลูกน้องล้มตายเป็นจำนวนมากก็โกรธจัดเขาชักดาบออกมาแล้วพุ่งเข้าใส่ไปหลง การต่อสู้ระหว่างไปหลงและหัวหน้าโจรดุเดือดทั้งสองฝ่ายต่างมีฝีมือสูสี ไปหลงใช้ความเร็วหลบหลีกการโจมตีของหัวหน้าโจรเขาหาจังหวะเข้าโจมตี ไปหลงใช้กระบวนท่าเมฆาคร่ำครวญกระบี่ของเขาฟาดฟันหัวหน้าโจรอย่างรวดเร็ว หัวหน้าโจรพยัคฆ์ดำไม่สามารถต้านทานการโจมตีของไปหลงได้เขาถูกกระบี่แทงเข้าที่หน้าอก แกแกเป็นใครกันแน่หัวหน้าโจรพยัคฆ์ดำถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ข้าคือศิษย์ของคนที่เจ้าลักพาตัวมายังไงและเจ้าโจรชั่วไปหลงตอบ หัวหน้าโจรพยัคฆ์ดำเบิกตากว้างด้วยความตกใจก่อนจะสิ้นใจตาย โจรที่เหลือเห็นหัวหน้าตายก็พากันแตกตื่นพวกมันหนีไปคนละทิศละทาง ไปหลงเดินเข้าไปในฐานของพยัคฆ์ดำเขาพบอาจารย์ของเขาถูกขังอยู่ในห้องขัง อาจารย์ไปหลงรีบเข้าไปปลดปล่อยอาจารย์ อาจารย์ของไปหลงยังมีชีวิตอยู่แต่บาดเจ็บสาหัสไปหลงพาอาจารย์กลับสำนักเมฆขาวเพื่อรักษา ระหว่างทางกลับสำนักเมฆขาวไป๋หลงได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่งเธอชื่อว่าลินฮวาเป็นหมอที่มีชื่อเสียงในการรักษาผู้บาดเจ็บจากการต่อสู้ ลินฮวาช่วยรักษาอาจารย์ของไป๋หลงจนอาการดีขึ้นอาจารย์รู้สึกขอบคุณลินฮวาเป็นอย่างมาก ไป๋หลงและลินฮวาเดินทางกลับสำนักเมฆขาวด้วยกันระหว่างทางทั้งสองได้พูดคุยและทำความรู้จักกันมากขึ้น ไป๋หลงรู้สึกประทับใจในความใจดีและความสามารถของลินฮวาเขาเริ่มมีใจให้เธอ เมื่อกลับถึงสำนักเมฆขาวไป๋หลงเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ทุกคนฟังทุกคนต่างรู้สึกเสียใจกับการจากไปของอาจารย์ ไป๋หลงได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าสำนักคนใหม่ เขาตั้งใจจะสานต่อเจตนารมณ์ของอาจารย์และนำพาสำนักเมฆขาวให้เจริญรุ่งเรือง ไป๋หลงและลินฮวาเริ่มสานสัมพันธ์กันมากขึ้นทั้งสองมักจะฝึกวิชาและพูดคุยกันอยู่เสมอ วันหนึ่งไป๋หลงและลินฮวาได้พบกับชายแปลกหน้าคนหนึ่งเขาแนะนำตัวเองว่าชื่อว่าหลี่เฉินเป็นจอมยุทธพเนจร หลี่เฉินเล่าว่าเขากำลังตามหาสมบัติล้ำค่าที่ซ่อนอยู่ในหุบเขามังกรดำเขาขอให้ไป๋หลงและลินฮวาช่วยเหลือ ไป๋หลงและลินฮวาสงสัยในตัวหลี่เฉินแต่ก็ตัดสินใจช่วยเหลือเขาเพราะอยากรู้ว่าสมบัติล้ำค่าที่ว่านั้นคืออะไร ทั้งสามคนเดินทางกลับไปยังหุบเขามังกรดำอีกครั้งพวกเขาพบกับอุปสรรคและอันตรายมากมาย ในที่สุดพวกเขาก็พบกับสมบัติล้ำค่าที่ว่านั้น มันคือคัมภีร์วิชาลับที่สามารถเพิ่มพลังภายในได้อย่างมหาศาล หลี่เฉินพยายามจะแย่งชิงคัมภีร์วิชาลับแต่ไป๋หลงและหลินฮวาขัดขวางไว้ หลี่เฉินเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงเขาคือศิษย์ทรยศของสำนักเมฆขาวที่ถูกขับไล่ออกไปเมื่อหลายปีก่อน หลี่เฉินต้องการใช้คัมภีร์วิชาลับเพื่อแก้แค้นสำนักเมฆขาวไป๋หลงและหลินฮวาต้องร่วมมือกันต่อสู้กับเขา การต่อสู้ดุเดือดเริ่มขึ้นหลี่เฉินใช้พลังจากคัมภีร์วิชาลับต่อสู้กับไป๋หลงและหลินฮวา ไป๋หลงและหลินฮวาเสียเปรียบอย่างเห็นได้ชัดแต่พวกเขาก็ไม่ยอมแพ้ ไป๋หลงใช้กระบวนท่าเมฆาเงินประกายแสงโจมตีหลี่เฉินอย่างรุนแรง หลี่เฉินกระเด็นไปกระแทกกับผนังถ้ำคัมภีร์วิชาลับหลุดออกจากมือ ไป๋หลงรีบเข้าไปเก็บคัมภีร์วิชาลับหลี่เฉินพยายามจะแย่งคืนแต่ไม่สำเร็จหลี่เฉินบาดเจ็บสาหัสเขาหนีไปได้ไป๋หลงและหลินฮวาไม่ได้ตามไป ไป๋หลงและหลินฮวาเดินทางกลับสำนักเมฆขาวพร้อมกับคัมภีร์วิชาลับพวกเขาตั้งใจจะเก็บรักษาไว้ให้ปลอดภัย เมื่อกลับถึงสำนักไป๋หลงมอบคัมภีร์วิชาลับให้กับผู้อาวุโสของสำนักเพื่อเก็บรักษาไว้ ผู้อาวุโสรู้สึกขอบคุณไปหลงและหลินฮวาเป็นอย่างมากเขาชมเชยความกล้าหาญและความเสียสละของทั้งสอง ไปหลงและหลินฮวาใช้ชีวิตอยู่ในสำนักเมฆขาวอย่างมีความสุขพวกเขาฝึกวิชาและพัฒนาฝีมือกันอย่างต่อเนื่อง วันหนึ่งมีข่าวลือว่ามีปีศาจร้ายออกอาละวาดในหมู่บ้านใกล้ๆสำนักเมฆขาว ไปหลงและหลินฮวาสาไปปราบปีศาจร้ายพวกเขาออกเดินทางไปยังหมู่บ้านนั้นทันที เมื่อไปถึงหมู่บ้านพวกเขาพบว่าชาวบ้านต่างหวาดกลัวปีศาจร้ายตัวนั้นมาก ไปหลงและหลินฮวาออกตามหาปีศาจร้ายพวกเขาพบร่องรอยการทำลายล้างของมัน ในที่สุดพวกเขาก็พบกับปีศาจร้ายมันมีรูปร่างน่าเกลียดน่ากลัวและมีพลังมหาศาล ไปหลงและหลินฮวาร่วมมือกันต่อสู้กับปีศาจร้ายการต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือด ไปหลงใช้กระบี่มะเขาเงินฟาดฟันปีศาจร้ายอย่างไม่ลดและหลินฮวาใช้พลังเวทช่วยเหลือ ปีศาจร้ายถูกโจมตีจนบาดเจ็บสาหัสมันเริ่มอ่อนแรงลง ไปหลงใช้โอกาสนี้ใช้กระบวนท่าไม้ตาย มังกรทยานฟ้าโจมตีปีศาจร้ายเข้าที่กลางอก ปีศาจร้ายร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดก่อนจะสลายกลายเป็นผุยผง ชาวบ้านต่างดีใจที่ปีศาจร้ายถูกกำจัดพวกเขาขอบคุณไปหลงและหลินฮวาเป็นอย่างมาก ไปหลงและหลินฮวากลับสำนักเมฆขาวพวกเขาได้รับการยกย่องจากทุกคนในสำนัก ไปหลงและหลินฮวาใช้ชีวิตคู่ร่วมกันอย่างมีความสุขพวกเขาช่วยเหลือผู้คนและปกป้องยุทธภพจากอันตราย ชื่อเสียงของไปหลงและหลินฮวาเลื่องลือไปทั่วพวกเขาได้รับการขนานนามว่าเป็นคู่รักมังกรเมฆา ไปหลงและหลินฮวาออกเดินทางท่องยุทธภพพวกเขาพบเจอกับการผจญภัยและอุปสรรคต่างๆมากมายณเมืองชายแดนที่เต็มไปด้วยผู้คนหลากหลายเชื้อชาติไปหลงและหลินฮวาได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับวิหารศักดิ์สิทธิ์ที่ซ่อนสมบัติล้ำค่าไว้ ทั้งสองตัดสินใจออกเดินทางตามหาวิหารศักดิ์โดยได้รับความช่วยเหลือจากชาวบ้านที่รู้เส้นทางลับ พวกเขาต้องฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆทั้งป่าทึบแม่น้ำเชี่ยวกรากและภูเขาสูงชัน ในที่สุดไปหลงและหลินฮวาก็มาถึงวิหารศักดิ์สิทธิ์ที่ซ่อนอยู่กลางป่าลึก ภายในวิหารเต็มไปด้วยกับดักและอสูรกายไปหลงและหลินฮวาต้องใช้ไหวพริบและฝีมือเพื่อเอาชีวิตรอด พวกเขาพบห้องลับที่เก็บสมบัติล้ำค่าไว้มากมายแต่ก็ต้องเผชิญหน้ากับอสูรกายยักษ์ย้ายที่เฝ้าสมบัติอยู่ การต่อสู้ดุเดือดเกิดขึ้นไปหลงและหลินฮวาใช้กระบวนท่าต่างๆอย่างสุดความสามารถ ในที่สุดพวกเขาก็สามารถเอาชนะอสูรกายยักษ์ย้ายได้และได้สมบัติล้ำค่ามาครอบครอง ไปหลงและหลินฮวานำสมบัติล้ำค่ากลับไปยังสำนักเมฆขาวเพื่อใช้ในการพัฒนาสำนักและช่วยเหลือผู้คน ชื่อเสียงของไป๋หลงและหลินฮวาดังกระฉ่อนไปทั่วพวกเขาได้รับการยกย่องว่าเป็นวีรบุรุษ วันหนึ่งขณะที่ไป๋หลงและหลินฮวากำลังฝึกวิชาอยู่พวกเขาได้พบกับชายชราลึกลับคนหนึ่ง ชายชราบอกว่าเขาชื่อว่าเซียนเหยาเป็นผู้วิเศษที่มีชีวิตอยู่มาหลายร้อยปี เซียนเหยาบอกว่าเขาเห็นแววตาของไป๋หลงและหลินฮวาแล้วรู้สึกถูกชะตาเขาจึงอยากจะถ่ายทอดวิชาให้ ไป๋หลงและหลินฮวาตกลงรับการถ่ายทอดวิชาจากเซียนเหยาพวกเขาฝึกฝนอย่างหนักจนสำเร็จวิชา วิชาที่เซียนเหยาถ่ายทอดให้มีพลังมหาศาลไป๋หลงและหลินฮวาแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมมาก พวกเขาใช้พลังใหม่ที่ได้มาช่วยเหลือผู้คนและปราบปรามเหล่าร้าย ชื่อเสียงของไป๋หลงและหลินฮวายิ่งโด่งดังพวกเขาได้รับการยกย่องว่าเป็นคู่รักมังกรเมฆาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในปฐพี ไป๋หลงและหลินฮวาเดินทางท่องยุทธภพต่อไปพวกเขาพบเจอกับการผจญภัยและอุปสรรคต่างๆมากมายแต่ก็สามารถเอาชนะได้ทุกครั้ง อยู่มาวันหนึ่งขณะที่ไป๋หลงและหลินฮวากำลังเดินทางผ่านหุบเขาแห่งหนึ่งพวกเขาได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือดังมาจากในป่าลึก ทั้งสองรีบตามเสียงไปพบหญิงสาวคนหนึ่ง ถูกโจรกลุ่มใหญ่ล้อมไว้ ไป๋หลงและหลินฮวาเข้าช่วยเหลือหญิงสาวจนทั้งหมดถูกจัดการอย่างรวดเร็ว หญิงสาวแนะนำตัวเองว่าชื่อซูเมยเป็นลูกสาวของเจ้าเมืองที่ถูกโจรลักพาตัวมา ไป๋หลงและหลินฮวาอาสาพาซูเมยกลับไปส่งที่เมือง ระหว่างทางกลับเมืองพวกเขาถูกโจรกลุ่มเดิมตามมาล้างแค้น การต่อสู้ดุเดือดเกิดขึ้นอีกครั้งไป๋หลงและหลินฮวาต้องปกป้องซูเมยอย่างสุดความสามารถ ด้วยความร่วมมือของทั้งสามพวกเขาสามารถเอาชนะโจรได้อีกครั้ง เมื่อถึงเมืองซูเมยพาไป๋หลงและหลินฮวาไปพบกับเจ้าเมือง เจ้าเมืองขอบคุณทั้งสองที่ช่วยเหลือลูกสาวของเขาและมอบรางวัลให้เป็นการตอบแทน ไป๋หลงและหลินฮวาปฏิเสธที่จะรับรางวัลพวกเขาบอกว่าการช่วยเหลือผู้อื่นเป็นหน้าที่ของจอมยุทธ เจ้าเมืองประทับใจในน้ำใจของทั้งสองเขาจึงเชิญพวกเขาพักอยู่ที่เมืองสักพัก ระหว่างที่พักอยู่ในเมืองไป๋หลงและหลินฮวาได้พบกับเรื่องราวต่างๆมากมาย พวกเขาได้ช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อนและปราบปรามเหล่าร้ายที่สร้างความวุ่นวาย ชื่อเสียงของไป๋หลงและหลินฮวาดังกระฉ่อนไปทั่วเมืองพวกเขาได้รับการยกย่องจากชาวเมืองทุกคน อยู่มาวันหนึ่งเจ้าเมืองถูกคนลึกลับลอบทำร้าย ไป๋หลงและหลินฮวาอาสาช่วยสืบหาตัวคนร้ายพวกเขาเริ่มต้นการสืบสวนอย่างละเอียด พวกเขาพบเบาะแสหลายอย่างที่ชี้ไปที่ขุนนางใหญ่คนหนึ่งในเมือง ไป๋หลงและหลินฮวาตัดสินใจบุกเข้าไปในจวนของขุนนางใหญ่เพื่อจับตัวคนร้าย พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับองครักษ์จำนวนมาก แต่ด้วยฝีมือ และความสามารถพวกเขาก็สามารถบุกเข้าไปได้ ภายในจวนขุนนางใหญ่กำลังวางแผนร้ายกับลูกน้องเขาไม่รู้เลยว่าไป๋หลงและหลินฮวาได้ยินทุกอย่าง ไป๋หลงและหลินฮวาเปิดเผยตัวตนองครักษ์พุ่งเข้ามาโจมตีแต่ถูกทั้งสองจัดการอย่างง่ายดาย ขุนนางใหญ่ตกใจรีบคว้าดาบขึ้นมาสู้แต่ฝีมือของเขาเทียบไม่ได้กับไป๋หลง ไป๋หลงใช้กระบี่เพียงไม่กี่ท่าก็ปลดอาวุธขุนนางใหญ่ได้เขาถูกจับกุมและนำตัวไปรับโทษ เจ้าเมืองรู้สึกขอบคุณไป๋หลงและหลินฮวาอีกครั้งเขาชื่นชมในความยุติธรรมของทั้งสอง ไป๋หลงและหลินฮวาพักอยู่ในเมืองอีกหลายวันก่อนจะออกเดินทางต่อไป พวกเขาเดินทางไปยังเมืองหลวงเพื่อเข้าร่วมการประลองยุทธครั้งยิ่งใหญ่ การประลองยุทธมีจอมยุทธจากทั่วสารทิศเข้าร่วมไป๋หลงและหลินฮวาต้องเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งมากมาย ไป๋หลงใช้กระบี่มะเขาเงินต่อสู้ด้วยความสามารถที่เหนือชั้นเขาเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ทุกคน หลินฮวาใช้พลังเวทสนับสนุนไป๋หลงเธอรักษาอาการบาดเจ็บและเสริมพลังให้เขา ในที่สุดไป๋หลงก็เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเขาต้องเผชิญหน้ากับจอมยุทธที่แข็งแกร่งที่สุดในปฐพี การต่อสู้ในรอบชิงชนะเลิศเป็นไปอย่างดุเดือด ไป๋หลงและคู่ต่อสู้ต่างงัดฝีมือออกมาใช้อย่างเต็มที่ ไป๋หลงใช้กระบวนท่าทั้งหมดที่ร่ำเรียนมาเขาไม่ยอมแพ้แม้จะบาดเจ็บ ในที่สุดไป๋หลงก็สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้เขาได้รับตำแหน่งเจ้าแห่งยุทธภพ ไป๋หลงและหลินฮวากลับไปยังสำนักเมฆขาวพวกเขาได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น ไป๋หลงกลายเป็นวีรบุรุษของยุทธภพเขาและหลินฮวาใช้ชีวิตคู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ไป๋หลงและหลินฮวาใช้ชีวิตอย่างมีความหมายพวกเขาสร้างตำนานแห่งความกล้าหาญและความรักที่ไม่มีวันจางหาย และเรื่องราวของพวกเขาก็จะถูกเล่าขานต่อไปตราบจนชั่วฟ้าดินสลาย